แนะนำให้รู้จักกับ โอ เอ็ม ระบบรับส่งข้อความแบบไม่ต้องพึ่งสัญญาณไฟหรือ Off the Grid ด้วย FireChat FireChat นำเสนอการสื่อสารผ่านโทรศัพท์มือถือรูปแบบใหม่โดยไม่ต้องใช้เครือข่ายหรือแผนข้อมูลใดๆ แอปนี้สามารถใช้บนอุปกรณ์ iOS และ Android และที่สำคัญทุกอย่างฟรี นี่คือวิธีการทำงานของแอป FireChat FireChat จะเชื่อมต่อโทรศัพท์ของเราเข้ากับโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งโดยตรง หากทั้งสองเครื่องอยู่ห่างกันไม่เกิน สองร้อย ฟุต จะเกิดการเชื่อมต่อโดยอัตโนมัติ โดยคุณไม่ต้องทำอะไร เพียงแค่เปิดบลูทูธหรือ Wi-Fi ทิ้งไว้ แม้ไม่มีการเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็ตาม ในกรณีที่มีโทรศัพท์มากกว่า สอง เครื่อง ระบบจะสร้างเครือข่ายที่ใหญ่ขึ้น เรียกว่าการเชื่อมต่อเครือข่าย Mesh แบบ peer to peer คุณสามารถใช้ FireChat ส่งข้อความทั้งแบบส่วนตัวและสาธารณะผ่านเครือข่ายรูปแบบใหม่นี้ หากเป็นข้อความแบบสาธารณะ ทุกคนจะเห็นได้ สำหรับข้อความแบบส่วนตัว เฉพาะผู้ส่งและผู้รับเท่านั้นที่จะเห็น ข้อความประเภทนี้จะถูกเข้ารหัสเพื่อไม่ให้ผู้อื่นอ่านได้ และนี่คือคุณสมบัติพิเศษที่ทำให้แอปนี้น่าสนใจ ข้อความแบบส่วนตัวสามารถถูกส่งผ่านโทรศัพท์เครื่องต่างๆ เพื่อไปยังผู้รับปลายทาง ราวกับว่าโทรศัพท์แต่ละเครื่องทำหน้าที่เป็นบุรุษไปรษณีย์ ส่งต่อข้อความไปยังบุรุษไปรษณีย์คนต่อไป โดยไม่เห็นข้อความนั้น เช่นเดียวกัน เฉพาะผู้ส่งและผู้รับข้อความส่วนตัวฉบับนั้นเท่านั้นที่สามารถอ่านข้อความได้ แต่จะเป็นอย่างไร ถ้าคุณต้องการส่งข้อความไปหาคนที่ไม่ได้อยู่ในเครือข่ายท้องถิ่นของคุณ ง่ายนิดเดียว เพียงแค่ส่งข้อความไปและลืมมันซะ อย่าลืมว่าผู้คนเคลื่อนที่ตลอดเวลา พวกเขาจะส่งข้อความของคุณไปยังเครือข่ายท้องถิ่นอื่น และส่งต่อๆกันไป แล้วถ้าคุณอยากส่งข้อความหาคนที่อยู่ไกลล่ะ แม้ว่าคุณจะไม่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตหรือไม่มีแพ็กเกจเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ เช่นเดียวกัน เพียงแค่คุณกดส่งข้อความ มันจะถูกส่งผ่านเครือข่ายท้องถิ่นต่างๆ จนไปถึงโทรศัพท์เครื่องที่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต และข้อความของคุณจะถูกส่งถึงมือผู้รับ FireChat ใช้การเชื่อมต่อที่รวดเร็วที่สุดและถูกที่สุดเสมอ ยิ่งมีผู้ใช้งานมากเท่าไหร่คุณภาพยิ่งดีขึ้นเท่านั้น ซึ่งตรงกันข้ามกับเครือข่ายแบบเดิม ที่จะทำงานช้าลงเมื่อมีผู้ใช้งานมากเกินไป เอาละมาทบทวนกันอีกครั้ง คุณสามารถใช้ FireChat สร้างเครือข่ายการติดต่อสื่อสารของคุณเอง เพื่อรับส่งข้อความทั้งแบบส่วนตัวและสาธารณะ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย แต่อย่าลืมว่าคุณต้องมีเพื่อนอยู่ใกล้ๆมากพอเพื่อให้ระบบทำงานได้ดี